WLC ไว้ลาย
คันนี้ก็อยู่นะ
แล้วทำไมมัน ไปทางนั้น
ตัวของเราทำได้ไหม
ใช่ป่ะเดียว
นั้นเราไปเนี่ย
ตาขวางที่บ้านหนู เห็นนะ อะไรนะครับ
ห้องน้ำขึ้นยกขึ้น
ยกจากฐานเนี่ย
จะไม่มีนะไหม นู่นออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ของ
เอายกแล้วไปชี้
ตรวจดูเยอะไปดูดีครับแฉเลี้ยว
เฮ้ย
อ้าวได้รางวัลได้รางวัลแถมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือเบื้องต้นเราคาดว่าจะได้ประมาณ2ถุงหรือ400 เมตรนะตอนนี้ก็3ถุงนะครับ600 เมตรโดยประมาณ
พี่ต่ายเอาออกมาหน่อยให้มันไปชี้
ไปห้องหนังแล้วไปหนังแล้ว เฮ้ยออกมาไปวางมือบนหัว วางไว้
วางมา
เอาเลยเอาเลยเอาผมครับออกไป ครับผมยกมือ
เอาลงมองลงไป
ยกมือ
มองครับมองไปล้างมือ
ทั้งหมด ยกมือขึ้น เท้าหัวไว้ ไป
อยู่ได้ไปนั่ง นั่ง
กูได้ลูกพี่มึงแล้วกูเก็บเอามาคืนขอร้อง ไปพาไปหยิบ
เร็ว
เร็ว
นี่กระเป๋าเล็กนี่กระเป๋าเล็กนี่ของ
นี่ครับของ
มี
กี่เมตรกลางนี่ไง
โยครับโยตามนู่นตามพี่เปิ้ลมาตามพี่เปิ้ลมา
งานเอามาจากใคร
ตายไม่ตาย
ไม่ได้งานมาจากใคร ฮะ
เดียว
ไอเดียว
ผมไม่ได้รู้ยุ่งเลย
รู้ได้ไงสัตว์ใครเป็นใคร
ปล่อยได้เลย
พี่เอ มันหนีทำไม
คุมไว้คุมไว้คุมไว้
วิ่งไปทางไหน
วิ่งทางไหน
วิ่งไปทางไหน
ทางนี้ผมไปแล้วซ้ายหรือขวา ซ้ายครับวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางซ้าย
ตาม
ในข้อหา
ข้อมูลที่ผมมา
ที่งานนะ
เจอแล้ว
เอาเมื่อกี้เนี่ย
ถามนี่
อ๋อนี่ไงนะ
ไม่เมื่อกี้โดน
เดียวมึง
ห้องไหนบอกคนละห้อง
ไม่เป็นไรกูให้โอกาสมึงพูดไม่พูดไม่เป็นไร
มือไปหัวไว้นะอย่ามือลงนะ
คุณแม่หาสำเนาทะเบียนบ้านให้ผมหน่อยขอพ่อพาไปดู
เปิดไฟเปิดไฟ
อีกคันได้ไหม
ต้องซ้อน
ไฟที่กับไอ้นี่ครับ